ไปแล้วไอ้โค Happy birthday to you <laughs>
มันกินไหมอ่ะ
โคมาโคมาลูก
มายัง
โคเอ้ยโคไม่วางเลย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โคมาเป่าเทียนเลยอ่ะ โค
โอ้เทียนพี่
เดี๋ยว
โอ้ยกินเทียนแล้ว
ไฟไหม้หนวดไอ้บ้า
กินยัง
กินแล้วอ่ะกิน
เอ๊ตบมือตบมือ
ไอ้โคมันมืดว่ะ
น่ารักจัง อร่อยไหมโค กินปะ
โคกินดิ
ใหญ่เลยดิ
อ่ะกินไป
เทียนอ่ะพี่
เทียนอยู่เนี่ย
นะ Happy มาร้องเพลงด้วย
Happy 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 birthday happy birthday to you Happy birthday happy birthday to you โห ไว้กินดีๆลูกอย่ามุมมัม
ดีๆแต่เขาจะว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
จุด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 
เต้นได้ดิพ่อเต้นได้ดิ
โอ้ยแมว หลังโยก
<laughs> ไว้แย่อะ
โหแม่งกินไม่ฟังเสียงเลยว่ะ
ใช่ คืนนี้คนนอนด้วยเปล่า
อืม
นอนด้วยเหรอ
แหม่ได้ยินเสียงอ่ะ
เออ โคกินเบาๆดิ หอมด้วยหอมโคด้วยทีนึง
อือหือ ก้มไม่ได้
โอ๊ย
ซูมครับซูมครับ
ซูมได้เหรอ
เออก็เอาไปไกลๆเนี่ย ซูมมือซูมมือ โอ้โหเบาๆลูก
ครูบอกว่าหลับไปแล้วนะเนี่ยปลุกมัน
อืม
ผ้ากันเปื้อนช่วยอะไรได้ไหมถามจริง
ช่วยไม่ได้อะ จะหมดแล้วอ่ะ
เป่าเทียนด้วยนะโค
โอ้
เป่าให้นะ
โอ้ โอ้ ฮะ
พ่อ
จ๋า
เป่าเทียนให้โคนะ
ได้ โคลูก
อธิษฐานก่อน
ห่วย ไถไปไหนเล่าห่วย
ให้ครูแข็งแรง ไมโครแข็งแรง
ขอให้แข็งเหมือนพ่อ
เยอะ
<laughs> แข็ง ยาว ใหญ่
ไม่ใช่แหละ
เหมือนพ่อ หมดแล้ว
เย
เย้้ บ๊ายบาย
บอกทีนึงก่อน
หอมไงล่ะ พ่อแม่มาหอมกันด้วย โอจ๋า มามะ